วันนี้เราจะมาทำแกงเหลือง หมูสามชั้นใส่สับปะรดกันนะคะ เป็นเมนูอาหารทางภาคใต้ค่ะ เครื่องปรุงก็มีหมูสามชั้น สับปะรด น้ำเปล่านะคะ แล้วก็ น้ำตาลมะพร้าว กะปิ เกลือ ส้มแขก และพริกแกงใต้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะคะ ที่หนึ่งนะคะ เอาน้ำเปล่านะคะ ลงไปในหม้อค่ะ รอจนเดือดนะคะ น้ำเริ่มจะเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ พริกแกงใต้ที่เราเตรียมไว้ลงไป น้ำเดือดได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาพริกแกงใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็คนนะคะ ให้พริกแกงแตกนะคะ ต้องค่อยๆคนนะคะ คนแรงมาก ก็จะ ร้อนนะคะ ก็จะโดนมือเราได้ค่ะ พอคนพริกเข้ากันแล้วนะคะ ก็ใส่ หมูสามชั้นนะคะ ลงไปค่ะ อย่างนี้เลย แล้วก็คนอีกครั้งหนึ่งให้มัน กระจายกระจายทั่วๆกันไป และใส่สับปะรดลงไปนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคนะคะ จะได้เปรี้ยว ไม่ต้องใส่ส้มแขกเยอะนะคะ ทีนี้เราก็มารอดูว่า จะเดือดเมื่อไหร่ และเราค่อยใส่ส้มแขกลงไปอีกทีหนึ่ง นะคะ น้ำแกงเริ่มเดือดแล้ว เราก็มา เอาส้มแขกนะคะ ใส่ลงไปนะคะ อาจจะไม่ต้องใส่เยอะมาก สัก 2-3 ชิ้นนะคะ เพราะว่าสับปะรดเนี่ยเปรี้ยวอยู่แล้ว เราก็คนนะคะ ให้มันเข้ากัน แล้วก็ตามด้วยการปรุงรสได้เลยนะคะ ก็ใส่กะปินะคะ ใส่กะปิของเราลงไป นะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ถ้าเกิดว่า ชอบเค็มหน่อยก็ใส่เยอะหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วย เกลือนิดหน่อย นิดหน่อยพอนะคะ เยอะพอพริกแกงของ พริกแกงใต้เนี่ยจะเค็มอยู่แล้ว ไม่ต้องใส่เยอะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ ใส่ลงไปปรุงรส นะคะ แล้วก็เดี๋ยว ตั้งไฟเคี่ยวอีกสักครู่นึง แล้วเราก็จะลองชิม กันดูว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็มาชิมรสชาติกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง รสชาติก็ตรงตามที่ตัวเองชอบแล้วนะคะ ยังไง รบกวนฝากติดตามฝากกด แชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ EP นี้เป็น EP ที่2 อาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่นะ เพราะว่ามือหนึ่งทำมือหนึ่งถือกล้องนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ